วันนี้เรามาทำข้าวต้มไข่เยี่ยวม้ากันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ข้าว1ชาม ไข่เยี่ยวม้า1ฟอง ขยำให้เข้ากัน เติมน้ำลงไป ปิดฝาต้ม 10 นาที เนื้อหมูหมักขิงและไวน์ เกลือพริกไทย ขึ้นฉ่าย คนให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำข้าวตุ๋นขี้เกียจกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ข้าว 300 กรัม เกลือเล็กน้อย น้ำมันปรุงอาหาร ผสมให้เข้ากัน ใส่กุนเชียง ถั่วลันเตา ข้าวโพด แครอท วางมะเขือเทศไว้ตรงกลาง เติมน้ำจนท่วมส่วนผสม ใส่ในหม้อหุงข้าวกดปุ่มหุง เอาเปลือกมะเขือเทศออก เทซีอิ๊วให้ทั่ว น้ำมันงา บดมะเขือเทศคนให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำข้าวตุ๋นถั่วและมันฝรั่งกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ น้ำมันร้อน ใส่หมูสามชั้นลงไปผัด จากนั้นใส่ต้นหอมขิงกระเทียม ไวน์ปรุงอาหาร ซีอิ๊วดำ ผัดให้เข้ากัน ใส่ถั่วฝักยาว มันฝรั่ง ข้าวโพดแครอท ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม เกลือ ผงปรุงรส เครื่องเทศ 13 ชนิด ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำจนท่วม ใส่ข้าวสวย เกลี่ยข้าวให้เรียบ ปิดฝาอบด้วยไฟอ่อน 10 นาที โรยต้นหอม คลุกเคล้าให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำข้าวตุ๋นเผือกกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ หมูสามชั้นทอดจนสุก หอมแดง เห็ดหอมผัดจนมีกลิ่นหอม เติมน้ำ1ชามใหญ่ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อน ซอสหอยนางรม 2 ช้อน เกลือ 1 ช้อน เทข้าวลงในหม้อ แครอท ถั่วลันเตา น้ำซุป เผือก เติมน้ำให้พอดีกับส่วนผสม ปิดฝากดปุ่มหุง โรยต้นหอมและกุ้งแห้ง พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำข้าวตุ๋นหม้อหุงข้าวกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ใส่ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะในข้าว ซีอิ๊วดำเล็กน้อย ซอสหอยนางรม 1 ช้อน น้ำมันปรุงอาหารเล็กน้อย คนให้เข้ากัน ใส่ข้าวโพด ถั่วลันเตา แครอทหั่นเต๋า กุนเชียงหั่นเต๋า เกลือเล็กน้อย เติมน้ำ ปิดฝาหม้อแล้วกดปุ่มหุง โรยต้นหอม พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำข้าวปั้นเทอริยากิกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ข้าวสวย 1 ชาม กะหล่ำปลีสับ แครอท แฮม สาหร่าย ชีส พริกไทยดำ น้ำมันพืช ผสมให้เข้ากัน ปั้นเป็นก้อนสามเหลี่ยม พันสาหร่าย ทาซอสเทอริยากิ โรยงาขาว อบไฟ 180 องศา 5 นาที พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำข้าวปั้นแฮมไข่กันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ แฮมหั่นและสับเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่งาดำในข้าว ผสมให้เข้ากัน วางพลาสติกแรปบนพิมพ์ ใส่ข้าวลงไปกดให้แน่น ใส่แฮมเกลี่ยให้ทั่ว ใส่ข้าวอีกชั้น ใส่ไข่ ใส่ข้าว ใช้เขียงกดให้แน่น นำออกจากพิมพ์ หั่นเป็นชิ้นๆ บีบวาซาบิในชาม ใส่โชยุ ผสมให้เข้ากัน ราดบนข้าวปั้น พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำข้าวผัดไข่กันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ไข่แดง3ฟองคลุกกับข้าวให้ทั่ว น้ำมันร้อน นำไข่ขาวไปทอดจนสุกตักออก ข้าวโพดแฮมผัดจนสุก ใส่ข้าวลงไป ผัดด้วยไฟอ่อน 3 นาที ใส่ไข่ขาว ซีอิ๊วขาว ผักชี ผัดให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ วันนี้เรามาทำข้าวปั้นเทอริยากิกันครับ ทำง่าย อร่อยไม่จำเจ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม น้ำตาล คนให้เข้ากัน ลวกข้าวโพดและแครอท ข้าวชามใหญ่ แครอท ข้าวโพด ไส้กรอก หมูหยอง ผักกาดซอย มายองเนส ผสมให้เข้ากัน นำมาปั้นเป็นก้อนสามเหลี่ยม วางบนจานพักไว้ น้ำมันร้อนนำข้าวปั้นลงทอด ทาซอสเทอริยากิ พลิกกลับด้านทาซอสอีกครั้ง ทอดจนเหลืองทั้งสองด้าน พร้อมเสิร์ฟ อร่อยหลากสไตล์ กินได้ไม่มีเบื่อ